เรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีครับ วันนี้พี่แป๋วมาพร้อมกับที่มาของเสื้อโปโลพระสาธิสลักษณ์การ์ตูน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ผมและพิธีกรทุกคนใส่อยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถามไถ่กันเข้ามามากมายเหลือเกินนะคะสำหรับเสื้อที่แป๋วใส่อยู่นี่ น้องๆพิธีกร NineEntertain ก็ใส่นะคะ พิธีกรรายการยิ่งถกกนกซักวูดดี้ตื่นมาคุยแล้วก็มีดาราอีกหลายคนเลยค่ะที่ใส่กันอยู่ คุ้นๆไหมคะ นี่คือเสื้อคอลเลคชันพิเศษเพื่อการกุศลที่เราจัดจำหน่ายเป็นประจำทุกปีค่ะ นี่คือเสื้อโปโลพระสาธิสลักษณ์การ์ตูนในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้าของคนเดินดิน ที่พระราชทานพระราชานุญาตให้ NineEntertain จัดทำขึ้น เพื่อจำหน่ายหารายได้เข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งจะนำไปเป็นทุนการศึกษาแก่น้องๆผู้ยากไร้ทั่วประเทศต่อไป ซึ่งปีนี้ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ภาพนี้ โดยฝีมือของนักวาดการ์ตูนชั้นครูชัยราชวัฒน์และใช้กลวิธีปักลายร่วมกับการสกรีน ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษทำให้ลวดลายดูชัดและละเอียดสวยงามกว่าการปักธรรมดา สังเกตได้จากการไล่เฉดสีภาพพระสาธิสลักษณ์ในพระองค์ ส่วนด้านล่างพระสาธิสลักษณ์ปักคำว่าเจ้าฟ้าของคนเดินดิน ซึ่งสะท้อนความหมายว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชจริยวัตรเรียบง่าย งดงามแต่ติดดิน เข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง ดั่งเจ้าฟ้าของคนเดินดิน ตัวเสื้อเป็นสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ ตรงปกและปลายแขน ถักทอสลับสีม่วงเข้มและชมพูเพิ่มความสวยงาม นอกจากนี้ยังจัดทำขึ้นถึง หก ไซส์คือ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล และ สี่ เอ็กซ์ แอล สำหรับคนไซส์พิเศษ ซึ่งราคาตัวละ ห้าร้อย บาทเท่ากัน งานนี้ทันทีที่รู้ว่า NineEntertain ผุดโครงการดีๆ เหล่าคนบันเทิงต่างก็ร่วมหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาแก่น้องๆผู้ยากไร้ ด้วยการเป็นสื่อกลางเชิญชวนคนใจบุญร่วมกันจับจองเสื้อเจ้าฟ้าของคนเดินดิน โดยจะเริ่มเปิดให้จองเสื้อผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ พรุ่งนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
การศึกษานะครับถือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเยาวชนไทย ถ้าเกิดเยาวชนไทยมีการศึกษาที่ดี ก็จะเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป มีน้องๆอีกหลาย ๆ คนนะครับ ขาดโอกาสด้านการศึกษา เราสามารถร่วมเป็นหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆเหล่านั้นได้ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสช่วยเหลือเยาวชนของชาติอีกทางหนึ่ง คุณผู้ชมจองผ่านเซเว่นได้เลยค่ะ รับรองว่าได้ของแท้นะคะ เสื้อเนี่ยก็จะมีการปักชื่อเสื้อเจ้าฟ้าของคนเดินดินค่ะ แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นอกจากนี้ก็ยังมีบอกวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนเลยว่า รายได้ทั้งหมดมอบให้กับมูลนิธิ เพราะฉะนั้นรับรองนะคะว่าถึงมือน้องๆแน่นอนค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ พรุ่งนี้เดินทางไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็สั่งจองได้จนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ